รอ
ไข่เน่า
ไข่เน่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเป็นยังไง
จริง
งั้นหนูกินอันหนึ่ง
ขมขม
ขมหมอ
แหละ
เหมือนอะไร มันเหมือนอะไร
มาต้องลองชิมดูอ่ะ
บ๊ายบายน้องพาย
คาปูชิโน่โชคดีจังเลย
น้องพาย รอน้องพาย
Pony Pam มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Pony Pam รีวิวขอเสนอ
เต็นดี้
ถั่วเสี่ยงทาย
เจลลี่บี
นี่น้องแพมดูจืดจืดจืด
น
จืดจืดจืด
คุกกี้เสียงไทย
ก็อันนี้ก็เรื่องนี้ถั่วเสี่ยงทายอะคะจืดจืด
ใช้แทนกันได้ด้วยเหรอคะ
รอเธอชิมอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยว่ามีรสอะไรบ้าง นี่นะคะน้องๆทุกคนคงรู้จักคงเคยเห็นมาบ้างแล้วมันคือ
เจลลี่
ลูกอมเจลลี่บีนจากเรื่อง Harry Potter ซึ่งมีรสชาติที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะยกตัวอย่าง รสไข่เน่า รสขี้หู รสขี้มูก <laughs> แต่รสดีๆก็มีค่ะซึ่งเจ้ากล่องนี้มันพิเศษตรงที่มันจะมี
ขี้มูกมีด้วยเหรอมดขี้มูก
เกมปริศนาวงล้อให้เราเล่นนะคะสมมุติเราหมุนได้สี แดงเนาะมันก็จะต้องลุ้นอีกว่าจะได้เป็นรสอ้วกหรือรสพีชเพราะว่าสีมันเหมือนกันเดะก็คือต้อง ทายเอาว่าเราจะโชคดีได้รสร้ายหรือรสดีนะพร้อมยังคะ
ขอแม่
พร้อมแล้วเรามาแกะเลยค่ะ
หนูเอารสอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รสอ้วก
ว้าวนี่ค่ะวงล้อเสียงทายของเรา จึง ปิ้ว ปิ้ว
เขาหมุนจากด้านหลังด้วยหมา
โอเค แล้วก็นี่ลูกอมที่เขาให้
เขาหมุนจากด้านหลัง
เอาเหรอ โอเคโอเคใครจะเล่นเป็นคนแรก
ใช่
เดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันว่ามีรสอะไรบ้างดีไหม นี่ดูด้านหลังนะคะแทนแทน นี่ งั้นโอน้อยออกก่อนโอน้อยออกก่อน
ไม่ไม่ไม่ อ่ะพายดูที่ใครชนะอ่ะ
เอานอ
น้องโอน้อยออกแบบนี้นะแบบนี้นะ
กับแบบนี้นะ
แบบนี้นะใครไม่เหมือนเพื่อนได้คนแรกนะ
โอ้นอ
โอน้อยออก
ย ใครชนะ
โอพี่แพมคนแรกอ่ะเป่ายิ่งฉุบกันเป่ายิ่งฉุบใครได้คนที่สองยิงค่ะเป่ายิ่งฉุบ
ใครชนะ
โอเคพายได้คนที่สองนะโอเค
มาคนสุดท้าย
มาคนสุดท้าย
โอเคเดี๋ยวหนูคน
นี่มาตั้งตรงนี้ก่อน
หมุนเองนะ
มาดู
พี่แพมหมุนค่ะ
มาดู
ได้รสอะไร
ได้แล้วเลยคะ
ไข่เน่ากับ
ให้ป้าถ่าย
หนูได้ไข่เน่ากับอะไรไม่รู้
สีฟ้านี่ใช่ไหมน้องแพมได้สีฟ้าสีฟ้ามามาดูซิ
สีฟ้าสีเหลือง
น้องพายต้องหยิบน้องแพมต้องหยิบสีฟ้ามาอันนึงค่ะลุ้นเอาว่าจะเป็น butter popcorn หรือไข่เน่า
อันนี้ใช่ป่ะ
มันเหลืองหรือมันฟ้าคะน่ะเหลืองอ่ะเหลืองเหลืองค่ะเหลืองเหลืองอ่ะลุ้นเอา
เหลือง
มองนะครับ
มาม่าเราขอกิน
มองกล้องด้วยค่ะมองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องด้วยค่ะ รอ
ไข่เน่า
ไข่เน่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จริง
งั้นหนูกินอันหนึ่ง
ขมขม
ขมหมอ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่า butter ป๊อปคอร์น
อ้าว
ไม่รู้
มันอร่อยไหมล่ะคะ
มาลองชิมดูหนูไม่รู้อ่ะ
มันอร่อยไหม มันอร่อยไหม
มันก็
ต้องกินเข้าไปกติกาคือต้องกินเข้าไปต้องกินเข้าไป
หนูไม่รู้ เหมือนไข่เน่าแล้วก็เหมือน butter ป๊อปคอร์น
บอกกล้อง
เหมือนไข่เน่ามันก็เหมือน butter ป๊อปคอร์นมันคือรสอะไร
อร่อยไหมล่ะ
ผมไม่ค่อยชอบ
<laughs> ตืด ทำใส่กล้องเร็ว
<laughs>
ตืดต่อไปตาน้องพายครับน้องพายหมุน กติกาคือต้องกินเข้าไปค่ะ หมุนติ้วน้องพายหมุนติ้วเลย อ๋อนั้นเหรอ สีฟ้านี่เหรอสีฟ้าดำน้องพายต้องลุ้นเอาว่าจะเป็น แบรี่บูหรือยาสีฟัน
ถ้าติดฟันสีนี้เหรอ
หยิบสีฟ้ามาเม็ดนึงครับหยิบสีฟ้ามาเม็ดนึง
ยืดสีนี้แล้วสีฟัน
ลองกินดูมันเป็นรสอะไรครับ รสอะไรยาสีฟันหรือว่า
เดี๋ยวสิผู้ใหญ่บอกมาหรือว่าเผ็ด
หรือแบรี่ มันเป็นยังไงมันอะไรลูก
แหวะ
เหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนอะไร
แหวะ
มันต้องลองชิมดูอ่ะ
<laughs> มันแหวะมันแหวะมันแหวะมามันแหวะมันแหวะ
ถ้ามันแหวะถึงว่าเป็นยาสีฟันอ่ะ
ต่อไปตามหมาม้านะคะตามหมาม้านะ ฟิว สีแดงดำแดงดำหมาม้าต้องลุ้นเอาว่าจะเป็น
แดงดำ
อุ้ยโชคดีนะโออยู่นะคาปูชิโน่หรือ ตับกับหัวหอมสีน้ำตาลใช่ไหมลูกสีน้ำตาล
สีน้ำตาลไม่ใช่สีแดง
แม่พายครับต้
ให้แหกโกด
องหยิบสีนั้นสิสีน้ำตาลน้ำตาล
นี่สีน้ำตาลน้ำตาลนี่หรือเปล่า
มา น่าจะใช่เนาะ
ใช่
ตึ้งตึ้ง จะทานแล้วนะคะ
บ้าไงน้องพาย
คาปูชิโน่โชคดีจังเลย
น้องพาย บ้าน้องพาย
น้องพาหมุนติ้ว
ตาหนูไม่ใช่หรอคะ
เอ้าตาพี่แพม
บ้าน้องพาย
หนูอยากได้อันนี้มากเลย
โอ้โอ
ได้เค้กวันเกิด
อันไหน
มันดูไปเค้กวันเกิด
น้องแพมต้องลุ้น
เค้กวันเกิดหรือถุงเท้าเน่า
เอาว่าเป็น ใช่ ทุตตี้ฟุตตี้หรือถุงเท้าเน่า สีลายลายลูก
ที่ฟุตตี้อันไหนอ่ะ
ลายลาย
อันนี้เหรอ
ลายสีชมพู
อะไรสีชมพูก็อันนี้อ่ะ
ลายลายสีชมพู
เนี่ยเทียมบุญเนี่ย
นี่อันนี้ก็ไม่ถูก
ชิมค่ะ
ทุตตี้ฟุตตี้
โอเค เย
เปรี้ยวมาเลย
้
เปรี้ยวมาเลยหมอ
เย่ใส่จาน
เย้
ต่อไปน้องพาย
ต่อไปตาน้องพายค่ะน้องพายหมุนติ้วน้องพายหมุนติ้ว
อร่อย
น้องพายหมุนติ้ว
เหมือนซูฟัสเลยหมอ
สีส้มม่วงส้มม่วง ส้มม่วงคืออะไรคะ ส้มม่วงคือสตรอเบอรี่ banana หรือปลาตาย
น้องพายน้องพาย
ส้มส้มลายลายหรือส้มส้มลายลาย ครับเป็นไงครับ
นี่ถ้าน้องได้ปลาตายคือปลาฉลามน้องพายตาย
มองกล้องเลยมองกล้อง <laughs> เป็นไง เป็นไงลูก
อุ้ยอันนี้
อะไรเป็นยังไงอันนี้เป็นไง
น้องกิน ปลาตายหรือบานาน่าสตรอเบอรี่
ไม่รู้แต่มันก็อร่อยนะ แต่มันก็ไม่เหมือนสตรอเบอรี่แต่มันก็อร่อยนะ พอยังพอยังให้พี่ทำอีกทีนึงให้พี่ทำอีกทีนึงค่ะ
หนูอยากได้อันนี้มากเลย
มาหมุนดูหมุนดู
อ้าวตามหมาม้าไม่ใช่เหรอ
เอาตามมามาจริง
อ่ะ โอเคโอเคตามมาม่ามาม่านะคะ
ตามมามาจริง
มาม่าได้หนูเนี่ย
มาม่าหมุนก่อนมาม่าหมุนก่อน
ให้มาม่าดิ
มาหมุนให้มาม่า หมุนให้มาม่าด้วย
ได้สีฟ้ามามาได้สีฟ้า
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วปิ้ววุ๊บ
สีเดิม
นี่นะเอานี้ละกัน พีชหรืออ้วกพีชหรืออ้วก ไม่เป็นอย่าบังกล้องนะคะ <laughs> ไปหยิบให้
กรรมการหยิบให้
บ๊ายบาย
อ้วกไหมไม่อ้วกอ้วกไหมไม่อ้วก
มันก็เปรี้ยวๆอ่ะ
อ้วกกับอะไรคะ
อ้วกกับพีช
พีช
แต่มันก็ไม่เหมือนพีช มันจะเป็นอ้วกเหรอ มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะมันก็ไม่ได้แย่
มาต่อไปน้องพายต่อไป
มาม่าเคยอ้วกไหม
ใช่
มันรสชาติเหมือนอ้วกที่ตอนที่มาม่าอ้วกไหม
มาต่อไปน้องพาย มาต่อไปน้องพาย
ถ้าไม่เหมือนกับพีชนะคะ
น้องพายหมุนติ้วเลย
หมูไม่ใช่เหรอ หมูไม่ใช่เหรอคะ
หมุนติ้วเอาสีอะไรลูก
หรือว่าเราจะไม่หมุนดีเราจะเลือกอันที่
อยากได้สีฟ้าเหรอครับอ่ะกินไป
น้องอยาก
อะไรอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยอ่ะต่อไปตาพี่เพมค่ะ
ได้เลยแต่หนูลองไม่หมุนได้ไหม
มัน
ไม่ผิดกติกาใช่ไหม
ต้องคุยกับกล้องสิ
หนูอยากลองอันนี้ดูอ่ะ
อ่ะลองดูลองดู
มันไม่อร่อย
โอ้ <laughs> สีน้ำตาลอ่อนเหรอ สีน้ำตาลอ่อนรสอะไรอ่ะ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยเหรอคะฮือฮือฮือ
ต่อไปน้องพาย
คร
ต่อัไปน้องพาย
บ สีอะไร ได้รสอะไร แมลงเหม็นสีน้ำตาลจุดๆนี่อ่ะ โชว์กล้อง แย่อีกแล้ว <laughs> โอเคโอเค ถั่วปริศนาเอ้ยถั่วเสี่ยงทายถั่วเสี่ยงทายของพวกเรา
บายบาย
ถั่วเสียงทายของพวกเราก็โออยู่นะคะ มันก็
โอ้นะ
ไม่ได้ประหลาดจนกินไม่ได้นะคะแต่บางอันก็แย่ๆจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้
ไม่แปลก
Pony Pam รีวิวต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกอีกนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย